สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำหลักการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ยังไงให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา เนื่องจากในแต่ละสถานที่ในแต่ละหน้างาน ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีทางเหมือนกัน 100% อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมีโปรเจคเตอร์ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆได้รู้จักกันมีอยู่ 2 โมเดลนะครับ นั่นก็คือ L210SF เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น L260F เป็นเลเซอร์เหมือนกัน ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับใช้แหล่งกำเนิดแสงเดียวกัน นั่นก็คือแหล่งกำเนิดแสงเลเซอร์ ทั้ง 2 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันตรงที่ระยะในการฉายภาพไม่เหมือนกันนะครับ และการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานในแต่ละหน้างานนั้นๆนะครับ ทีนี้มาดูสเปคกันคร่าวๆของ 2 รุ่นนี้นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัว L260SF ก่อนเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ให้แสงสว่างอยู่ที่ 4,000 ANSI Lumens ค่า Contrast จะอยู่ที่ 2.5 ล้านต่อ 1 ความละเอียด 1920 คูณ 1080 หรือเรียกกันว่า Full HD นั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ 4.6 กิโลกรัมเท่านั้นเอง อายุการใช้งานของหลอดภาพ 20,000 ถึง 30,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนการรับประกันตัวเครื่องนะครับ รับประกันตัวเครื่องอยู่ที่ 3 ปีเต็ม หลอดภาพรับประกัน 3 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็คิดเป็นชั่วโมงจะอยู่ที่ 12,000 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ในส่วนของหลอดภาพ มาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันนะครับ น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ฉายระยะสั้นๆนะครับ ได้ภาพที่ขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า short throw projector นั่นเองครับ รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มนี้มากที่สุดครับ แม้กระทั่งใน museum ครับ museum เป็น short throw ฉายบนผนังทำเป็นพาโนรามาครับ วางเรียงเรียงเรียงหลายตัวครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น short throw projector รุ่นนี้ราคาประหยัดสุดครับ แนะนำแนะนำแนะนำเลยรุ่นนี้ครับ มาดูตัวถัดมาครับ ตัวถัดมาจะเป็น L260F คือรุ่นนี้ครับรุ่นนี้นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ รุ่นนี้ให้แสงสว่างอยู่ที่ 4,600 ANSI Lumens ค่า Contrast จะอยู่ที่ 2,500,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1920 คูณ 1080p หรือระดับ Full HD นั่นเอง น้ำหนักของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ 4.2 กิโลกรัมเท่านั้นเอง อายุการใช้งานของหลอดภาพ 20,000 ถึง 30,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนการรับประกันตัวเครื่อง รุ่นนี้รับประกันตัวเครื่อง 3 ปีเต็ม หลอดภาพรับประกัน 3 ปีเหมือนกัน ถ้าคิดเป็นชั่วโมงจะอยู่ที่ 12,000 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถฉายจอได้ขนาดใหญ่ 200 นิ้วถึง 300 นิ้ว และให้แสงสว่างคงที่ตลอดอายุการใช้งานของหลอดภาพ และที่สำคัญรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งนะครับ ได้ทั้งหมด 360 องศา สรุปสั้นๆเลยนะครับ รุ่น L260SF นะครับ เหมาะสำหรับฉายในห้องประชุมขนาดเล็ก ฉายจอได้ประมาณ 125 นิ้ว ส่วน L260 รุ่นนี้เหมาะสำหรับฉายจอได้ขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับฉายในห้องประชุมขนาดใหญ่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ได้นำไปเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ผมหวังว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจร้าน Projector108 ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ